หวัดดีจ้าพี่น้องอะหวัดดีอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องโอ้ยได้กินแล้วบาดนี้ อูมื้อนี้จังซี่เลยพี่น้องจังซี่เลยชมตัวเอง คือมันได้อาหารที่มันได้ใจอ่ะมันถือปากอ่ะพี่น้องแซ่บแห้งแซ่บแห้ง แค่ยายบลชิม แค่ยายบลชิมกะแบบคือน้ำลายแตกอ่ะพี่น้องโอ้สุดยอดมากมาก พี่น้องเบื้องหน้าตามัน พี่น้องเบื้องหน้าตาโลด แจ่วเห็ด หรือว่าป่นเห็ดซุปเห็ด แคตตาเลนพี่น้อง ใส่กับ ปลาทูน่าในน้ำมันแต่เฮาก็บ่ได้ใส่หลายจนเกินไปพี่น้องใส่พอดีแล้วก็นี่ผักกับของเฮาพี่น้องหลากหลายผักอ่ะ มาซวยบัดนี้พี่น้องมาซวยผู้ใดมาหันกินข้าว ผู้ใดกินข้าวแลงข้าวหยังยำ โฮมแลงอยู่ทางเมือง ไทยก็มาเด้อบาดนี้ มาเอาป่นเห็ดนำยายบลไปกินเด้อมาแบ่งเอาเด้อนี่กินบ่เบิดดอกบักหลายนึงพี่น้องพู้นน่ะ อันป่นแบบใดซุปแบบใดวะติ บักพริกดิบคั่ว ใส่กับอัน หอมแดงพี่น้อง ใส่กระเทียมหน่อยนึง เอามา คั่วให้สุกแล้วเขามาตำ พี่น้องเอ้ยเห็ดนี่เฮาก็ต้มใส่น้ำปลาร้าไว้แล้ว เห็ดเฮาก็ต้มใส่น้ำปลาร้าไว้แล้วเฮาก็มา ตำบักพริกแหลกแล้วเฮาก็เอานี่ลงตำพี่น้อง ตำมันนี่แล้วเรียบร้อยเข้ากันดีกับพริกกับไผ่แล้วก็ เหยาะผงชูรสลงข้าวคั่วลงน้ำปลาแดกลง น้ำปลาลงจักหน่อย อ้าวตำให้เข้ากันพอสิแล้วเอาหอมผักซี่เฮาหั่นไว้ สะระนงสะระแหน่ลงไปนัวๆอีก ซิมเบิ่งบาดนี้ แต่ว่าอีบน ก่อนสิเซาก็คือเอาอันนั้นไปยั่วลงอีก ปลาทูน่าในน้ำมันพี่น้องก็บ่ใส่หลายใส่พอมันแซ่บ มันก็สิ ขมอำลำเข้ากันโอ้บักอย่างแซ่บเลยบาดนี้พี่น้อง หมดเมี่ยงมัน ข้าวเหนียว คุย แดดดอกแล้ว นั่งเบิ่งทุ่งดอก อันนั้นเหลียงเออเฮ้ออยู่หั่น ลงไปทายข้าวหนึ่งจังไหนวะ ฝนตกสวดสวดมาอย่าเมื่อแล่นหั่นตัวบัด ขวางมา เขากินเฮาเก็บเอา บักพริกบักไผ่ ไปสันเอาหมัก แครอทสี่ห้าหน่วยมาให้พ่อใหญ่กิน กินแล้วไปแล้ว นอนเบิ่งทีวีคราวหนึ่ง ผักชีลาว กินเลยพี่น้อง ครับ แตงกวา กินแบบนี้อู้ท้องเลยณตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมง 35บ่ายโมงพอใหญ่แล้วไป หมอก็กินแล้วกินได้บุญเฮ็ดให้นั่นล่ะ ถือคิงแห้ง อันนี้อยู่สวนเจ้าของ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ เอามาปอกเปลือกออก ตอนนี้ก็หอมหอม เดี๋ยวบ่งานการบ่หลาย <laughs> พี่น้องเอ้ยมีแต่กินก็นอนกินแล้วก็เล่น นอนเล่นโทรศัพท์นอนดูหนังฟังเพลงร้องเพลง ลงสวนแหน่หยังแหน่ไปจั่งซั้นแหละ โดนนานก็จั่งไปซอยพ่อใหญ่เก็บฟืนแหน่บ่ มื้อๆเฮ็ดแต่แนวกิน เฮ็ดของเจ้าของแหน่เฮ็ดของพ่อใหญ่แหน่ เฮ็ดไปแล้วก็เฮ็ดคลิปไป ฝากถึง อียายอีกา กินข้าวเว้าเรื่องอันนี้ก่อนพี่น้องจังแซ่บ จังไหนจังว่า ยายบลก็เห็นเงียบไปหลายมื้อเนาะว่ามันสิบ่มาต่อปากต่อคำว่าสิมันมาต่อบ่มาต่อกวนแล้ว จังไหนจังว่า เด้งมา ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นตอบมา ดูคลิปนั่นล่ะ อยู่คลิปบอกให้ยายบลไป ใช้ชีวิตโลโซนต่อไปเลยเจ้า พอสิตอบพี่น้องฮู้บ่ว่า ยายอีกาแล้วตอบอีหยังมา แล้วว่าที่ว่าโลโซ บ่ได้หมายถึงฐานะนะว่า หมายถึงคำเว้าคำจา พี่น้อง ยายบนเว้าอีหยังผิดยายบนเว้าอีหยัง นั่นบ่แล้วคือว่า ยายบลใส่คำเว้าคำจาโลโซ กะแม่น ยายบลบ่ได้เว้า อวดโอ้สามหาเว้าใหญ่เนาะแม่นบ่พี่น้อง กะแม่นเนาะว่า จงใส่ อันที่เราว่าน่ะ เราบ่ได้ว่าเจ้าจงโลโซต่อไปแล้ววางสิ เจ้าโลโซต่อไปว่าซั่น อันแรกเด้นี่มันนี่ยายบนก็เลยบอกบ่ต้องมาบอกดอก ชีวิตยายบนน่ะโลโซตะพัดใดแม่นบ่ บ่เคยไฮโซจักเที่ยบ่เคยอวดโอ้บ่เคยว่าเจ้าของนี่เที่ยอันนี้คือคำยายบนตอบแล้วไป เจ้าสิไฮโซเจ้าก็ไฮโซไปโลด แล้วก็เลยว่าที่ว่าโลโซบ่ได้หมายถึงฐานะ หมายถึงเขาว่าทำจ่ามึงอีบนพะนะ <laughs> พี่น้อง ฮะ ไปสิลง อีบนมาคือศูนย์แห้งจังไหนก็บ่รู้ <laughs> เอายายบนมันไม่ทำสิบอกเลยว่าพี่น้อง ยายบนมาอ่านคำว่าอีบนยายบนชะเง้อก็ ลงขนาดนี้เลยเหรอ ยายบนว่า มึงลงขนาดนี้เลยอีกา รูปโปรไฟล์แล้วมันไม่รูปคนดอกเป็นรูปเนินวิวธรรมชาติ เขียวๆ อยู่ในวงกลม รูปเนินป่าหญ้า วิวธรรมชาติป่าหญ้า บ่แม่นรูปคน แต่เราใส่ เข้าว่า อเมริกา ภาษาอังกฤษ <coughs> สิว่าโลโซบ่ได้หมายถึงฐานะ หมายถึงคำบอกคำจาอีบนว่าซั่นว่า <laughs> ไอ้บนก็เลยว่าหรอ ไอ้บนก็ตอบไปแบบ ธรรมดาธรรมดาหรอ ไอ้บนว่า บ่รู้คือกัน ก็เห็นบอกว่าให้ใส่ชีวิตโลโซ ก็โลโซแต่ใดตัวก็เลยวางสิ แต่ว่าเม่นมาเนี่ย สะทุนมาก ยายบนก็เลยเฮ็ด สติกเกอร์ <laughs> Buffalo กับ dog ใส่ให้ไป บ่หูอ่านเบิ่งบุมันบอกยายบนละบุ อ่านเบิ่งมาบุมันบอกยายบนละบุว่ะ แล้วแซะมาตลอดยายเนี่ย ยายแซะมาตลอดเพราะว่ายายบนเขาไปเบิ่ง คอมเมนต์แล้วไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วอยู่ช่องอ่ะ ผู้ใดเม่นดีเม่นบ่ดีได้ดาวจักดวงจักดวงยายบนกดให้จักดวงจักดวงมันสิเด้งไปอยู่ account เขาเด้ไปอยู่ Gmail โปรไฟล์เขา ยายบนเบิ่งแล้วโอ้โหเม่นใดมีจะแซะเฮา ก็เลยรู้ว่ายายนี่ ไม่ชอบเราแต่ก็เข้ามาดูเราแล้วก็มา คอยหาช่องว่าง ถ้าเสียบด่าเฮา พอมีผู้ใดมาไหว้เฮาเนี่ยปุ๊บ เขาก็จะสอดเข้ามาเสียบเข้ามาเลย บอกง่ายๆว่า เสือกนั่นแหละเข้ามาเม่น เดี๋ยวยายว่าเห็นด้วยนะบ่เห็น เม่นมาอีกอียายที่ว่าเห็นด้วยนะ ที่ว่า คุณ กรกนก คุณกรกนกอียายกรกนกว่ายายบน ไปทายพ่อใหญ่รำคาญน่ะ ยายเนี่ยมาสอนยายบนสองเม่น ต่อก่อนจุดสองเม่น ที่ว่าฝรั่งมีความเป็นส่วนตัวนวลนี่นั่นฝรั่งเขามีความเป็นส่วนตัวสูงกินก็คือกิน ส่วนตัวคือส่วนตัวอย่างนั้นมาสอนยายบนน่ะ ควรให้รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ไง มาบอกยายบน ยายบนก็ล้อไปน่ะ ตีนั่นแหละ นี่ยายเห็น อีกานี่ก็เลยมาเม่น คนที่เขา บอกยายเขาดูออกภาษากาย ยายอยู่ฝรั่ง ยายอยู่กับฝรั่งหลายคนก็จริง แต่มารู้ภาษากายแบบนี้ก็แย่อยู่นะ อันนี้ยายอีกาต่อ จะมียายหนึ่งยายบลบ่ได้เม้มจือ กินด้วย ครับ ยายบลก็เลยจัดต่อไป สองร้านน่ะเงียบบ่ต่อมา บ่ต่อก่อน อีกาต่อก่อน ต่อก่อนนี่บ่ก็จัดให้แล้ว แล้วก็จัดให้ตัว บอก ให้ไปเบิ่งภาษากายผัวเจ้าของโน่นนี่นั่นไปตัว บัดนี้เดี๋ยวมาว่าเรามาบอกยายบนต่ออีกก็ว่าให้ยายบน อยู่แบบโลโซต่อไป ยายบนก็จัดให้ ยายบนก็อยู่แบบโลโซละ เจ้าสิไฮโซเจ้าก็ไฮโซไปโลด ต่อก่อนไม่อีก ต่อก่อนไม่อีกบ้าน คำว่าไฮโซโลโซบ่แม่นหมายถึง บ่ได้หมายถึงเงินฐานะ หมายถึงคำบอกคำจา คำบอกคำจาก็สิ โลโซคือเฮา เป็นอยู่ตัวเนาะ นอนกับดินกินกับทรายอยู่จังไดก็ได้ จะสิไปคุยโอ้อวดว่าเจ้าของ โอเวอร์โอวังไฮโซโกเกนติ มันก็บ่แม่นแล้วภาพจังหนึ่ง คำบอกจังหนึ่งมันก็บ่ใช่ล่ะมันก็ต้องไปนำกันล่ะ มันก็บ้านๆไปนำกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันมาผิดตรงที่ว่า ปฏิลงบอกเด้ <laughs> หมายถึงคำบอกคำจาบ่ได้หมายถึงฐานะ อีบน <laughs> ยายบนมาอ่านฮอดบัดนี้ยายบนเราอยากหัวบาด มาดามไฮโซจังได๋มันคือออกไร ไผสะทุนคักแท้น้อบาดนี้มัน <laughs> อีบนแล้วว่ะ แกก็จะศูนย์คืออดบ่ได้อ่ะพี่ <laughs> บอกไปติล่ะ บอกยายบนไปติบ่ต้องเข้ามาเบิ่งเด้บ่ต้องเห็นติ เมื่อมันเห็นอยู่กะ อยู่หน้าเฟซมันเห็นอยู่กะ ไปกดบอก AI ไม่ต้อง แนะนำช่องนี้ให้เห็นไม่ชอบบางสิ่งมันก็บล็อกดอก AI มันก็บ่ดันมาดอก มันก็จะหัวสิตาย บ่ได้หมายถึง โลโซหมายถึงคำเว้าบ่ได้หมายถึงฐานะอีบล <laughs> อีบล มาอีกเด้อ อีกาเอ้ย มาต่อกวนอีก ไปเอาคำใดมาว่าก็สิตอบเจ้าอยู่ <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอาละพอ เขาเบิดเครื่องกว้างแล้วเขาเบิดกว้างแล้ว 2 ทุ่มกินไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีก6 ชั่วโมง เก็บ พอพี่น้อง อ้วน หนักขึ้นแล้ว บ๊ายบาย จะบนกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อสูตรยายบลเนี่ย แซ่บ